สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยพี่น้องทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับพบกันเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเลยทีเดียวนะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่สิบสองเนาะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันจันทร์ที่สิบสองกันยายนเนาะ หลังจากพักผ่อนกันมาสองวันเนาะก็ มาเริ่มงานเริ่มการกันในสัปดาห์แรกในวันจันทร์แรกของสัปดาห์เนาะ วันจันทร์มีลาวพัฒนาเนาะก็ห้ามพลาดในทางลาวพัฒนาและสีน้อยนะครับ มาสรุปแนวทางของวันที่สิบเอ็ดครับใครเฮงใครปังสีน้อยและ แตกสามตัวรัวๆเลยวินเด่นเนาะ เฉพาะกิจครับบนมาเจ็ดสองศูนย์ล่างหนึ่งเก้าครับพิเศษบนหกเก้า สองล่างศูนย์หก ปกติครับบนเก้าห้าหนึ่ง ล่างสี่หก ปิดท้าย วี ไอ พี ครับ สี่สามสองล่างสองหนึ่ง แม่เจ้าเด่นกระจายเลยวันนี้ มุดเลยเนาะมารอบเดียวโอ้โหมา ดูดีให้พิเศษหนึ่งสองก็มานี่ไง วี ไอ พี ซะงั้น ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอ้าว แต่สูตรเจาะก็ยังไป เดินได้เรื่อยๆเนาะ ไซเบิลโดนแกงกันอีกแล้ววันนี้เนาะเบิ้ลไม่มานะครับ มาสี่หกสองสี่ก็มาสี่หกศูนย์สองเนาะ ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์หกแหมจะพูดโต๊ดไปไหนนะห้าหนึ่งครับ ห้าหนึ่งนะครับแหม ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังเนาะหนึ่งสองก็อยู่นี่นะอ้าวตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้ามีหลุดเนาะสูตรเจาะพิฆาตครับ วินแตกนะครับสาม สามตัวสามชุดเลยแล้วก็เจาะสองศูนย์ศูนย์หกห้าหนึ่งสี่หกและสองหนึ่งครับ มาดูแนวทางสี่นอยนะครับ ในรอบของวันจันทร์ที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสูตรเจาะพิฆาตสี่นอยและลาวพัฒนาเนาะวันจันทร์มีลาวพัฒนาครับ เช่นเคยครับ เด่นเบิ้ลก็ให้สี่สี่กับเก้าเก้าไว้นะครับยังไงก็ กลับหัวไว้ด้วยนะเก้าเก้าตามที่ตกลงกันไว้นะครับยังไงก็อย่าประมาทเนาะเบิ้ลมันมาได้เสมอนะครับสำหรับฮานอยอะไรก็เป็นไปได้เนาะสามห้าออกสี่สามรอบยังมีเลยเนาะเอา เด่นรอบก็ให้ตามนี้ครับ เมื่อวานนี้ต้องขออภัยเด่นรอบไม่ค่อยดีเนาะ ขออภัยมากๆเลยเด่นรอบไม่เข้าเลยเมื่อวานเนี่ยแต่ชุด เด่นวันเดินเนี่ยเข้าเมื่อวานนะเข้าดีเลยตัวรัวเลยนะครับ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้ไปแล้วนะฮะตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นก็ไม่ใช่จะไม่มานะอย่าประมาทครับมาเช่นกันชื่นชอบก็หยิบจับไปใช้งานได้เลยนะครับ ชุดนอกตารางก็ให้ไว้แล้วนะครับ ตัวที่ติ๊กที่เน้นให้ก็มีแล้วนะครับเนาะกัน สามหก กับ ศูนย์สาม นะครับ เบิ้ล สองสอง สามสาม เนาะ ส่วนเด่นเดินเด่นเดินวันเด่นวันเด่นวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์ที่สองเด่นวันเนี่ย ให้ตามนี้เลยครับ เก้าสามศูนย์เจ็ด เนาะอ้าวให้เด่นเนี่ยนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับตามแต่พอดีนะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะใช้ดุลพินิจของท่านหยิบจับตัวที่ชอบไปใช้ในรอบที่ใช่เนาะ ส่วนแนวทางของลาวพัฒนานะครับ เอาวันศุกร์ที่แล้วครับศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยให้ ลงเลขไหลไปให้เนาะในกลุ่มลงเลขไหลไปให้เนี่ย เอ่อสี่เก้าตรงๆเลยเนาะไม่ได้ไม่ได้หยิบออกไปใช้เนาะไม่ได้หยิบออกไปรวม แล้วหกสี่ไม่เจาะอ่าคราวนี้ไม่พลาดแล้วเจาะให้ทุกตัวละอ้าว จับเลขไหลมาให้ก็วางให้ด้วยนะอ่ะใจปั้มใจป่านะครับเอาลองดูเลขไหลนะครับแอดอาจจะวินไม่ไม่ดีแอดอาจจะจับไม่แม่นอ่ะ เอฟ ซี ดูแล้วจับเองก็อาจจะปังเนาะชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้สามตัวไม่ได้ติ๊กนะฮะก็ลองดูชื่นชอบตัวไหนก็นำไปใช้เนาะเด่นหนึ่งหนึ่งสี่สี่เหมือนกันลาวอ้าวเฮงปังครับหวยลาวพัฒนาและสี่หน่อยเนาะร่ำรวยร่ำรวยครับถูกหวยรางวัลด้วยครับสวัสดีครับ